คลอดน้องนานแล้วน้ำหนักไม่ลดทำไงดี MOMSTER HealthyFit การออกกำลังหลังคลอดเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอสำหรับคุณแม่บางท่านนะคะ คุณแม่ที่คลอดน้องมานานแล้วแต่น้ำหนักยังไม่ลดลงเลย คลิปนี้เรามีคำแนะนำดีๆ จากโค้ชปุ๋ยขวัญรัตน์มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่อง MOMSTER กันด้วยนะคะ
หากคลอดน้องนานแล้วแต่น้ำหนักยังไม่ลดสักทีอาจจะต้องกลับมาดูชีวิตประจำวันของคุณแม่ค่ะ เริ่มต้นด้วย การทานอาหารค่ะ คุณแม่ทานอาหารที่มีไขมันหรือว่าน้ำตาลเยอะเกินไปหรือเปล่า การควบคุมอาหารหรือว่าการควบคุมน้ำหนักค่ะ เราเริ่มจากการวัดปริมาณอาหารด้วยมือได้ค่ะ เพราะว่ามือเป็นอวัยวะที่โตไปตามตัวของเราค่ะ เราจึงสามารถนำมาวัดอาหารที่เราทานในทุกวันได้ เริ่มจากการทานแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรต1กำปั้นค่ะ 2 ค่ะ การทานโปรตีนค่ะ เราทาน 1 ฝ่ามือค่ะ ไม่รวมนิ้วมือค่ะ 3. ทานไขมัน 1 นิ้วโป้งค่ะ และผักใบเขียวสามารถทานได้ไม่จำกัดเลย การดื่มน้ำค่ะ คุณแม่ดื่มน้ำน้อยเกินไปไหม เพราะการดื่มน้ำน้อยเกินไปทำให้ร่างกายต้องกักเก็บน้ำไว้ในตัวเยอะ เราจะรู้สึกว่าบวมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำ 8-10 แก้วต่อวัน จะทำให้คุณแม่ไม่กักเก็บน้ำในร่างกายเยอะเกินไป รวมถึงการดื่มน้ำอุ่นก่อนให้นมน้อง จะทำให้ร่างกายของคุณแม่เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นค่ะ การนอนหลับค่ะ เวลาที่เรานอนไม่พอร่างกายจะเครียดแล้วก็หลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา ชื่อว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้เรามีพฤติกรรมการกินตามอารมณ์ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอน้ำหนักก็เลยไม่ลงสักทีค่ะ ทางที่ดีควรนอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน หากวันไหนที่คุณแม่นอนไม่พอ แนะนำให้งีบระหว่างวันจะได้รู้สึกสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ ความเครียดทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันไม่ดีค่ะ ยิ่งเราเครียดสมองยิ่งรู้สึกว่าทำงานเยอะทำให้เราจะต้องกินเพิ่ม แล้วก็กินเพิ่มเข้าไปอีก น้ำหนักก็เลยไม่ลงสักที ทางที่ดีหากิจกรรมสนุกๆ อย่างเช่นการออกกำลังกาย การเดินระยะสั้นๆ การปั่นจักรยาน หรือว่าเปิดคลิปออกกำลังกายแล้วเต้นตามก็ได้นะคะ คาร์ดิโอเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มการเต้นของหัวใจสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่อยากจะลดน้ำหนักลงให้ได้ไวๆ ควรเน้นออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอค่ะ เพราะเมื่อหัวใจทำงานได้ดี ระบบการเผาผลาญไขมันก็จะดีตามไปด้วย วันนี้ปุ๋ยเลยมี 4 ท่าทำตามง่ายๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวมาฝากแม่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าออกกำลังกายในบ้านจะใส่หรือว่าไม่ใส่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากกลัวลื่นสามารถใส่ได้เลยค่ะ ท่าแรกชื่อว่าท่าไฮนีค่ะ เริ่มจากเกร็งแกนกลางลำตัวค่ะ จากนั้นค่ะ ล็อกไหล่ล็อกหลังเอาไว้ค่ะ คว่ำมือไว้กลางลำตัวค่ะ จากนั้นค่ะ กระโดดเตะเข่าขึ้นค่ะ 30 วินะคะ เดี๋ยวพักประมาณ10วิเพื่อลดการเต้นของหัวใจแล้วเราไปต่อกันใหม่ค่ะจบท่าแล้วให้หายใจเข้ายาวๆหายใจออก หายใจเข้ายาวๆหายใจออก ทำแบบนี้สักประมาณ10วิค่ะให้หัวใจเต้นช้าลงแล้วเราไปทำท่าต่อไปกันเลย ท่าต่อไป elbow knee touch ค่ะเราเอามือไว้หลังศีรษะค่ะจากนั้นค่ะ ลากเข่ากับศอกขึ้นมาชนกัน30วินะคะ เริ่มเลยนะคะ ครบแล้วค่ะสูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ ให้หัวใจทำงานช้าลงแป๊บหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆทำเหมือนเดิมเลยนะคะเอามือไว้หลังศีรษะค่ะลากเข่ากับศอกมาชนกันค่ะ เสร็จแล้วเราพัก10วินะคะสูดหายใจเข้าลึกๆผ่อนลมหายใจออก สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ ผ่อนไหลลงผ่อนลมหายใจออก ไปท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่าต่อไป standing twist ค่ะเราเริ่มจากคว่ำมือค่ะขนานกับพื้นลากศอกขวาชนเข่าซ้าย อย่างนี้นะคะ30วิเริ่มเลยนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งเราพักสักครู่นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ สูดลมหายใจออก ผ่อนลมหายใจออกค่ะ ให้หัวใจได้หยุดพักแป๊บหนึ่งค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ จากนั้นเราไปทำอีกข้างกันค่ะ ตั้งท่าเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นลากศอกซ้ายชนเข่าขวา 30 วินะคะ จากนั้นเราพัก 10 วินะคะ ก่อนจะไปท่าถัดไป สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากความเครียดนิดนึง ผ่อนลมหายใจออกให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายค่ะ จากนั้นเราไปท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่าต่อไป standing crunch ค่ะ เราตั้งศอกค่ะ จากนั้นพับเอวดึงเข่าขึ้นมาค่ะ 30 วินะคะ เริ่มเลยค่ะ ท่านี้เราจะได้ปั้นซิกแพคแบบเต็มๆเลยนะคะ อดทนนิดนึงนะ อีกอึดใจเดียวค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับ 4 ท่าลดพุงทำแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมมาเปิดคลิปนี้ทำตามสัก 1 สัปดาห์นะคะ รับรองว่าคุณแม่จะเห็นผลหุ่นดีขึ้นและรู้สึกดีขึ้นแน่นอน
Healthy Tips.
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่คุณแม่หลายคนใช้แล้วได้ผล นั่นก็คืออย่าใส่เสื้อผ้าหลวมโคร่งแบบ oversize จนเคยชินนะคะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกสบาย ยืดขยายพุงไปไกลแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะ คุณแม่ควรใส่เสื้อผ้าที่กระชับ พอดีตัวเตรียมรับหุ่นสวยกันดีกว่านะคะ คลิปหน้าอยากให้เราแนะนำการออกกำลังแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง MOMSTER ค่ะ